ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ใจที่มีผมสีดำสามารถรับรู้ได้ถึงความแข็งแกร่งของชายชราที่ตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายหลังจากเอาถูกชิงสุยทำให้อ่อนแอ ตอนนี้เขาเห็นชิงสุยกระโจนเข้าไปหาเชียนสื่อฮูอย่างเหี้ยมหาญ ความเร็วของชิงสุยที่ใช้ยาเม็ดพายุคลั่งเร็วจนไม่อาจหาคำมาอธิบายได้ มุสิกหกการพิษสวรรค์และพังพรน้ำแข็งทั้งสองตัวพุ่งไปยังชิงสุยความเร็วของพวกมันมากยิ่ง ชิงสุยเห็นพวกมันจากมุมสายตาของเขา ก่อนหน้านี้เขาค่อนข้างงุนงงว่าจะทำเช่นไรกับมุสิกหกกันพิษสวรรค์และพังพรน้ำแข็งทั้งสองตัวพวกมันสามารถเดินบนอากาศได้แม้ว่าไม่ได้อยู่ในระดับพลังปราณนักบุญพิโรธ มุสิกหกการพิษสวรรค์เป็นสัตว์อสูรวิวัฒนาการแม้ว่ามันจะไม่ได้มีปีกและไม่ได้อยู่ในระดับพลังปราณนักบุญพิโรธมันสามารถเดินบนอากาศได้ด้วยความเร็วที่มากยิ่งนี่คือความสามารถโดยธรรมชาติของมุสิกหกการพิษสวรรค์ ตอนนี้หลังจากเขาเริ่มเคลื่อนไหวเขาพบว่าพังพรน้ำแข็งทั้งสองตัวจริงๆแล้วมีปีกเล็กๆหากเขาไม่ได้ดูให้ดีๆเขาคงจะไม่อาจบอกได้ว่านั่นเป็นปีกจริงๆมุสิกหกการพิษสวรรค์มีปีกเล็กๆ3คู่ มันมีขนาดเล็กยิ่งแต่ความเร็วของมันก็เร็วอย่างไม่น่าเชื่อ การเคลื่อนไหวของมันคล่องแคล่วยิ่ง ในตอนนี้สัตว์อสูรแห่งพิษเหล่านี้เร่งความเร็วขึ้น ด้วยสถานการณ์เช่นนี้ ชิงสุยไม่มีเวลามากพอที่จะเคลื่อนไหวใดๆก่อนที่ศัตรูจะโจมตี หากมีสัตว์อสูรแห่งพิษเพียงตัวเดียว เชือกตรึงอสูรของชิงสุยอาจจะจัดการมันได้ อาจเป็นเพราะศัตรูคาดว่าเขาจะมีการตอบโต้ที่ย่อมจำกัดจำนวนการใช้งาน เมื่อเขาเริ่มเคลื่อนไหวเขาจึงส่งสัตว์อสูรแห่งพิษออกมาทั้งสามตัวถ้าเขาสามารถจัดการชิงสุยได้แม้ว่าสัตว์อสูรแห่งพิษทั้งหมดจะตายไปก็ย่อมคุ้มค่า พวกเขาไม่ได้คาดคิดว่าเด็กหนุ่มผู้นี้จะกลายเป็นกรรมที่ตามสนองพวกเขา ชิงสุยรู้สึกเย็นเหยียบด้านหลังของเขา เขายื่นมือซ้ายออก แมงมุมพิษหยกทมิฬพุ่งออกไปและปรากฏต่อหน้าสัตว์อสูรแห่งพิษทั้งสามตัวชิงสุยไม่ได้ตั้งใจจะใช้ใยแมงมุมพิษหยกทมิฬเพื่อสังหารสัตว์อสูรแห่งพิษเขาแค่อยากจะจับตัวพวกมันสักระยะหนึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้ สัตว์อสูรแห่งพิษทั้งสามไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ในตอนนี้ ชิงสุยไม่ได้หยุดลงและพุ่งไปยังชายชราต่อไปเขาพุ่งไปด้วยพลังทั้งหมดเขาใช้โล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขาป้องกันการโจมตีของศัตรูในเวลาเดียวกันกระบี่ดารายุพฆาตในอีกมือนึกก็ฟาดฟันออกไป การโจมตีถึงตายแม้ว่าพลังของชิงสุยด้อยกว่าศัตรูของเขาเล็กน้อย นี่เป็นผลลัพธ์มาจากการลดพลังป้องกันของศัตรูครึ่งหนึ่ง เขาสามารถใช้การโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้ได้ มันเปรียบได้กับการปะทะของความแข็งแกร่ง 4,000 อาณาจักรกับ 200 อาณาจักรจุดที่ปะทะนั้นระเบิดออกในตอนแรกชิงสุยต้องการลอบโจมตีเพื่อหยุดยั้งพวกเขา ด้วยวิธีนี้โอกาสชนะของเขาจะสูงขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเพราะชิงสุยไม่ต้องการให้คนของเขาได้รับบาดเจ็บหนักเกินไป เขามีเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลและความสามารถในการฟื้นฟูที่แข็งแกร่งแต่ท่านหญิงโม่และติส่วนนั้นต่างออกไปนอกจากนี้ท่านหญิงโม่นั้นชรามากแล้ว กล่าวได้ว่านางเป็นผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งแต่สุขภาพและการฟื้นฟูของนางไม่ได้ดีเหมือนคนวัยหนุ่มสาว เขาล้มลงผู้พิทักษ์แห่งนิกายโอสถสังหารที่อยู่ในขั้นที่10ระดับพลังปราณนักบุญพิโรธที่มีความแข็งแกร่ง 7,500 อาณาจักรได้ตายลงไปด้วยการโจมตีอันโหดเหี้ยม ความตายของเขาแสดงให้เห็นว่าตระกูลติมีจุดมุ่งหมายที่จะแข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรเจ็ดดารา มันย่อมความถึงความแข็งแกร่งที่ต้องแข่งขันกับนิกายโอสถสังหาร น้องสาม น้องสาม ชายที่มีผมสีดำและชายชราอีกคนที่เหลืออยู่ทั้งสองกู่ร้องด้วยความโกรธเกรี้ยว พวกเขาพุ่งไปยังชิงสุยในเวลาเดียวกันผีเสื้อทองเงินก็พุ่งเข้ามา สถานการณ์ดำเนินไปอย่างรวดเร็วใยแมงมุมพิษหยกทมิฬได้จับสัตว์อสูรแห่งพิษทั้งสามเอาไว้ตอนนี้พวกมันโดนพัวพันไว้แน่นหนาและไม่สามารถบินขึ้นได้ทำให้พวกมันร่วงลงไปบนพื้นดิน ชิงสุยรู้สึกว่าใยแมงมุมพิษหยกทมิฬย่อมไม่อาจสังหารสัตว์อสูรแห่งพิษทั้งสามนี้ในช่วงเวลาสั้นๆแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าพวกมันจะบาดเจ็บหนักหรือไม่จากการร่วงลงไปยังพื้นดินอย่างรุนแรง หลังจากพวกมันร่วงลงไปชิงสุยรู้สึกโล่งใจเล็กน้อย ท่านหญิงโม่กำลังพัวพันกับชายชราอีกคน ขณะที่ตีซวนกำลังช่วยเหลือนางตอนนี้มีเพียงผู้เดียวที่พุ่งมายังชิงสุยคือชายที่มีผมสีดำและผีเสื้อทองเงิน ปีตอนนี้ด้วยการป้องกันจากชุดเกราะสัตตดาราชิงสุยแทบไม่อาจต้านทานการโจมตีของเขาได้ หากต้องยืดเวลาออกไปสุดท้ายแล้วเขาอาจได้รับบาดเจ็บและความประมาทอาจทำให้เขาเสียชีวิตได้ เสียงร้องกระจ่างใสดังขึ้นมา ทันใดนั้นชิงสุยรู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังแข็งตัวราวกับว่ามันกำลังกักขังเขา เขารู้สึกราวกับว่ากำลังจะกลายเป็นหิน ชิงสุยด่าตัวเองในหัวใจของเขา เขาไม่คาดคิดว่าผีเสื้อทองเงินจะสามารถโจมตีได้ในระยะไกลเช่นนั้น นอกจากนี้การโจมตีนี้ร้ายแรงอย่างยิ่ง อีกอึดใจหนึ่งชิงสุยรู้สึกว่าผิวหนังของเขาได้กลายเป็นหินสีทองแล้ว มันเริ่มหนาขึ้นและห่อหุ้มร่างกายของเขาทั้งหมด กระดูกทั้งหมดในร่างกายของเขาถูกบีบจนเกิดเสียงดังขึ้นอาจได้ยินเสียงออกมาภายนอกจากพวกมัน ตอนนี้ชายชราที่มีผมสีดำใช้เขี้ยวมังกรสุนฟาดฟันมายังลำคอของชิงสุย เคียวขนาดใหญ่เป็นเหมือนเคียวของเทพเจ้าผู้ตาย ชิงสุยไม่อาจเคลื่อนไหวได้ แต่จิตสำนึกของเขาชัดเจนหายิ่งเฝ้าดูเคียวนั้นเข้ามาใกล้เรื่อยๆเขารู้สึกราวกับว่าความตายของเขากำลังมาพร้อมกับมันแต่เขาไม่อาจเคลื่อนไหวใดๆได้ พลังธรรมชาติชิงสุยพบว่าเขาสามารถโคจรมันได้อย่างช้าๆหากเขามีเวลาเพียงพอเขาย่อมเป็นอิสระได้ด้วยวิธีนี้ อย่างไรก็ตามเวลากำลังจะหมดไปชิงสุยยังไม่อยากตาย หากเขาตายที่นี่ทุกอย่างก็จะจบสิ้น เคล็ดคุ้มครองศักดิ์สิทธิ์ชิงสุยใช้เคล็ดวิชาที่ปกป้องชีวิตของเขา แต่น่าเสียดายที่มันไม่มีผลใดๆพลังปราณของเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลในร่างกายของเขาโคจรไปอย่างช้าๆความเร็วของมันราวกับหอยทากที่กำลังคลาน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในชั่วพริบตาชิงสุยสามารถมองเห็นสีหน้าอันอำมหิตของศัตรูได้และรู้สึกได้ถึงพลังปราณอันเย็นเยียบของเขี้ยวมังกรอสูร ชิงสุยปิดตาของเขาลงช้าๆ ชิงสุยชิงสุยได้ยินเสียง สิ่งที่เขาสัมผัสได้คือเสียงของมารดาของเขา ทันใดนั้นมันก็กลายเป็นเสียงของติเฉินจากนั้นก็เป็นชางหายหมิงเยี่ยห่าวหยุนลิ่วลี่หมิงเยี่ยเก้อโหลวสือฉิงจวงสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นเสียงของท่านหญิง ต้วนมู่ตอนนี้ชิงสุยสามารถได้ยินมันอย่างชัดเจน เขารู้สึกได้ถึงความกังวลจากสีหน้าของท่านหญิง ต้วนมู่ติเฉินและติชิงเขาเห็นแม้แต่น้ำตาในดวงตาของติเฉิน ท่านพ่อท่านพ่อ มันเป็นเสียงของหลวนหลวน พี่ช่างซุนเอ๋อและหยินเอ๋อ ชิงสุยรู้สึกว่าสติของเขากำลังจะหมดไป เมื่อความตายใกล้เข้ามาร่างกายของชิงสุยรู้สึกอึดอัด เขาก็รู้สึกหมดหนทางและเต็มไปด้วยความเศร้าโศก เศร้าที่เขามีพลังไม่มากพอ ความพยายามก่อนหน้านี้ของเขาในการเข้าไปยังดินแดนหยกยุพราชอมตะก็ล้มเหลว ทันใดนั้นชิงสุยได้ยินบทสวดมนต์แห่งศาสนาพุทธที่คุ้นเคย หัวใจหดหู่ของเขาก่อนหน้านี้เริ่มตื่นเต้นขึ้น เขารู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังผ่อนคลาย การแข็งตัวของร่างกายเขาก็กำลังหายไป ในตอนนี้เขี้ยวมังกรอสูรกำลังจะสัมผัสเข้ากับร่างกายของชิงสุย ในขณะเดียวกันแสงสีทองก็เปล่งออกมาจากทั่วร่างกายของเขา แสงสว่างแผ่ไปยังผู้ที่โจมตีมาชิงสุยหันศีรษะไปและเห็นพุทธปฏิมากรหายไปช้าๆเขาจำได้ว่านี่เป็นครั้งที่สามที่มันปรากฏขึ้นทุกๆครั้งที่มันปรากฏขึ้นสิ่งที่จะทำให้เขาสุขสันต์ก็จะเกิดขึ้น ชิงสุยมองด้วยความตกใจไปที่ชายชราที่มีผมสีดำดวงตาของเขาแสดงถึงความสับสนแต่เขาไม่เห็นพุทธปฏิมากรข้างหลังชิงสุย ชิงสุยรู้สึกว่าพุทธปฏิมากรนี้มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถมองเห็นได้ ปีกอันงดงามของผีเสื้อทองเงินกระพืออย่างรวดเร็วและพวกมันตรงมายังชิงสุย ก่อนที่มันจะมาถึงมันปล่อยเสียงร้องที่กระจ่างใสออกมา หลังจากนั้นก็เกิดความรู้สึกที่คุ้นเคยอีกครั้ง ตอนนี้ชิงสุยได้เตรียมตัว เขาได้โคจรพลังในร่างกายให้ถึงขีดสุดเขารีบเรียกดอกบัวสีทองทั้งสามดอกออกมาปกป้องตัวเองด้วยวิธีนี้เขายังรู้สึกไม่สบายตัวเล็กน้อยจากความสามารถของผีเสื้อนั่น ผีเสื้อทองเงินพวกนั้นแข็งแกร่งยิ่ง พวกมันกดดันเขาได้มากยิ่ง สัตว์อสูรแห่งพิษ สัตว์อสูรแห่งพิษแล้วก็สัตว์อสูรแห่งพิษอีกแล้ว ข้าก็มีพวกมันเช่นกัน ชิงสุยจริงๆแล้วกำลังเริ่มที่จะกังวล จากแรกเริ่มจนถึงตอนนี้ มีหลายครั้งที่เขาเกือบจะโดนสังหาร ยิ่งเขาคิดถึงเรื่องนี้เขาก็ยิ่งเกรี้ยวกราดมากขึ้น เขาเรียกราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิและฝูงผึ้งหยกจักรพรรดิทั้ง100ตัวจากดินแดนหยกยุพราชอมตะออกมา เขาไม่อาจคาดหวังกับอะไรได้เขาต้องการสังหารผีเสื้อทองเงินพวกนั้นมิฉะนั้นผู้ที่ตายย่อมต้องเป็นเขา ทันทีที่ผึ้งหยกจักรพรรดิทั้ง100ตัวปรากฏขึ้นแม้ว่าพวกมันไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก แต่ก็มีเป็นนับร้อยตัวในช่วงเวลาสั้นๆพวกมันก็กระจายตัวไปยังพื้นที่โดยรอบด้วยผึ้งหยกจักรพรรดิหนึ่งตัวบางทีอาจจะคิดว่ามันแค่น่ารำคาญแต่กับผึ้งหยกจักรพรรดินับร้อยตัวมันไม่ใช่แค่เสียงที่น่ารำคาญอีกต่อไป มันสามารถทำให้ผู้คนหวาดกลัวจนไม่อาจขยับได้ ราชินีผึ้งหยกพิษจักรพรรดิบินอยู่เหนือชิงสุย ชิงสุยไม่มีโอกาสที่จะใช้ราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิและผึ้งหยกจักรพรรดิให้โจมตีแต่เขาพบว่าพวกมันบินไปใกล้ผีเสื้อทองเงินที่หยุดนิ่งและเริ่มกระพือปีกอย่างบ้าคลั่ง ทันใดนั้นผีเสื้อทองเงินก็ปล่อยเสียงอันดังลั่นออกมา ต่อจากนั้นภายใต้การจ้องมองอย่างไม่น่าเชื่อของชิงสุยและชายที่มีผมสีดำผีเสื้อทองเงินบินช้าๆไปยังราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิ จากนั้นผีเสื้อทองเงินบินไปรอบๆราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิและเริ่มเต้น ในหมู่ผีเสื้อหลากสีนับล้านตัว จะมีเพียงคู่เดียวเท่านั้นที่เป็นผีเสื้อทองเงิน บางคนกล่าวว่าพวกมันเป็น สามีและภรรยากัน บางคนบอกว่ามันเป็นพี่น้องกัน ชิงสุยไม่แน่ใจในเรื่องนี้ แต่เขาแน่ใจว่าผีเสื้อทองเงินจัดเป็นแมลง หรือบางทีมันอาจจัดอยู่ในประเภทของผึ้ง สถานการณ์ในตอนนี้แม้แต่คนโง่งมอย่างยิ่งก็ต้องดูออก แปรพัก สัตว์อสูรแห่งพิษแปรพักงั้นหรือราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิบินอยู่เหนือชิงสุย ผีเสื้อทองเงินก็บินอยู่ข้างๆบิน ราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิราวกับว่าเป็นผู้ปกครองของมัน ชิงสุยพูดไม่ออกในสถานการณ์เช่นนี้ ผู้ปกครองของเหล่าผึ้งคือผึ้งราชินี ชิงสุยเข้าใจไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาจำได้เพียงว่าในชาติที่แล้วของเขา ผู้ปกครองของเหล่าผึ้งคือผึ้งราชินี ราชินีจะมีเพียงตัวเดียวเป็นผู้ออกไข่ชิงสุยรู้สึกว่าสถานการณ์เช่นนี้ยุ่งเหยิงเล็กน้อย ชิงสุยส่ายศีรษะและหยุดคิดถึงเรื่องนี้ เพราะหลังจากราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิกลืนไข่มุกพิษมังกรอมตะลงไปมันก็วิวัฒนาการขึ้น ที่แน่นอนในตอนนี้คือแม้แต่เขาก็ไม่รู้จริงๆนอกจากนี้ราชินีผึ้งหยกจักรพรรดินี้มีความสามารถในการควบคุมและบัญชาสัตว์อสูรประเภทผึ้ง หากข้ารู้ก่อนหน้านี้ว่ามันจะเป็นเช่นนี้ ข้าย่อมเรียกราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิออกมาในทันที ชิงสุยกำลังโกรธเคือง ก่อนหน้านี้เขากำลังจะสูญเสียชีวิตของเขาไปเพราะผีเสื้อทองเงิน ด้วยการใช้จิตสำนึกของเขาในการสื่อสารกับราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิเขาพยายามสั่งให้ผีเสื้อทองเงินโจมตีชายที่มีผมสีดำ เขาได้ยินเสียงร้องและเสียงกระพือปีกตอบสนองกลับมาเท่านั้นสุดท้ายแล้วชิงสุยได้ตกใจยิ่งจากจิตสำนึกของเขาเขารับรู้ได้ว่าผีเสื้อทองเงินจะไม่โจมตีชายที่มีผมสีดำแต่มันสามารถโจมตีคนอื่นๆได้ นี่ทำให้ชิงสุยเชื่อว่าผีเสื้อทองเงินพวกนี้มีศีลธรรมและคติ ที่ดีกว่ามนุษย์บางคน พวกเจ้าทั้งหมดต้องตาย ชายที่มีผมสีดำรีบใช้เขี้ยวมังกรอสูรและฟาดฟันมันออกไป ใบมีดรูปพระจันทร์เสี้ยวตรงมายังกลุ่มผึ้งหยกจักรพรรดิและชิงสุย การโจมตีครั้งนี้สร้างเงาสีดำขนาด2 เมตรขึ้นความเป็นไปได้ของเหล่าผึ้งหยกจักรพรรดิระดับพลังปราณเทวกษัตริย์ในการรอดชีวิตย่อมเป็นศูนย์ ชิงสุยโบกมือของเขาและเก็บผึ้งหยกจักรพรรดิเข้าไปด้วยความลนลานของเขา เขายังเก็บผีเสื้อทองเงินเข้าไป อย่างไรก็ตามเขาทิ้งราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิไว้ข้างนอก มันสามารถหลบการโจมตีของชายที่มีผมสีดำได้ นี่เพราะความเร็วที่มากยิ่งของราชินีผึ้งหยกจักรพรรดิมันกระพือปีกและยิงเข็มสีชมพูไปยังชายที่มีผมสีดำ เหล็กในพิษสังหาร
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ